กลับมาอีกครั้งกับช่อง Raftar Motor วันนี้เราจะพาทุกคนดิ่งลึกเข้าสู่โลกของเครื่องบินขับไล่ประจำการในประเทศไทย พร้อมการรีวิวที่ละเอียดที่สุดเกี่ยวกับประสิทธิภาพทางการรบ สมรรถนะการบินความสามารถในการใช้งานจริงต้นทุนค่าใช้จ่ายและความคุ้มค่าในการจัดหาในยุคที่เทคโนโลยีทางการทหารกำลังก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ประเทศไทยเองก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ไม่อาจมองข้ามในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การอัปเกรดอากาศยานช่วยให้กองทัพมีความพร้อมต่อสู้ ป้องกันภัยคุกคามและตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงที แม้ประเทศไทยจะไม่ได้มีเป้าหมายเป็นกำลังทางอากาศขนาดใหญ่เท่าประเทศมหาอำนาจ แต่กลับมีการเลือกซื้ออาวุธที่เน้นประสิทธิภาพ ความคุ้มค่าและการบำรุงรักษาที่เข้ากับสภาพเศรษฐกิจมากกว่า เมื่อพูดถึงเครื่องบินขับไล่ของไทยในปัจจุบัน หนึ่งในแบบที่อยู่ใน line-up สำคัญคือเครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงขนาดเบา ซึ่งตอบโจทย์การฝึกและปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดิน รวมถึงภารกิจอากาศสู่พื้นแบบแม่นยำ เครื่องบินประเภทนี้เหมาะกับการปฏิบัติการสนับสนุนกำลังรบในพื้นที่ที่ไม่ใหญ่มาก มีความคล่องตัวและปรับใช้ได้ง่ายในสนามบินขนาดเล็ก การออกแบบส่วนหัวที่มีรูปร่างเพรียวช่วยลดแรงต้านอากาศ ทำให้เครื่องสามารถไต่ระดับความสูงได้อย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันปีกที่ติดตั้งตำแหน่งกลางลำตัวช่วยเพิ่มความเสถียรในการเลี้ยว การบินต่ำและการโจมตีในระดับความสูงต่ำใต้ลำตัวติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริม ทำให้สามารถขยายระยะทำการบินได้ไกลขึ้น จึงรองรับภารกิจลาดตระเวนได้นานกว่าเดิม ความเร็วสูงสุดของเครื่องบินขับไล่แบบนี้สามารถทำได้มากกว่า 1,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างว่องไว เครื่องยนต์แบบเทอร์โบเจ็ตหรือเทอร์โบแฟนรุ่นใหม่ช่วยให้การเร่งเครื่องทำได้อย่างรวดเร็ว ในระหว่างการทะยานเครื่องขึ้นจากรันเวย์ เครื่องสามารถยกตัวได้ภายในระยะสั้น ซึ่งถือว่าเหมาะกับสนามบินที่มีพื้นที่จำกัด ความสามารถในการทะยานขึ้นและลงบนรันเวย์สั้นเป็นหนึ่งในคุณสมบัติสำคัญของกองทัพไทย โดยเฉพาะในภาวะฉุกเฉินหรือสภาวะสงคราม เมื่อสนามบินหลักอาจถูกโจมตีหรือใช้งานไม่ได้ ในการปฏิบัติการต่อสู้เครื่องบินรูปแบบนี้สามารถติดตั้งอาวุธได้หลายแบบ ตั้งแต่ปืนกลอากาศสู่พื้นขีปนาวุธนำวิถีอินฟราเรดขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกล ไปจนถึงอาวุธโจมตีภาคพื้นสำหรับทำลายยานเกราะ สามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีที่บรรทุกในจุดติดตั้งใต้ปีกหลายตำแหน่ง ทั้งหมดนี้เสริมความสามารถให้เครื่องบินทำภารกิจได้อย่างยืดหยุ่น ในยุคปัจจุบันความแม่นยำของอาวุธมีผลต่อการลดความเสี่ยงในการทำลายโครงสร้างพื้นฐานหรืออาคารที่ไม่ใช่เป้าหมาย การพัฒนาระบบอาวุธทำให้ประเทศไทยสามารถใช้ทรัพยากรด้านยุทธภัณฑ์ได้คุ้มค่ามากขึ้น ในแง่ของห้องนักบินระบบจอแสดงผลภายในได้รับการปรับปรุงให้มีความล้ำสมัยมากขึ้น แม้จะเป็นเครื่องบินออกแบบเมื่อหลายทศวรรษก่อน แต่การอัปเกรดระบบ อาวิโอนิกติดตั้งหน้าจอแบบดิจิทัลแทนแบบเข็ม ช่วยให้การควบคุมเครื่องรวดเร็วยิ่งขึ้นและลดภาระงานของนักบิน ระบบควบคุมการยิงสามารถเชื่อมต่อกับข้อมูลจากเรดาร์ภาคพื้นดินและหน่วยควบคุมกลาง ทำให้การวิเคราะห์สถานการณ์ทำได้อย่างแม่นยำ นักบินสามารถตรวจจับเป้าหมายจากระยะไกล มองเห็นข้อมูลการล็อกเป้าหมายบนจอ HUD ที่สะท้อนตรงกระจกหน้าโดยไม่ต้องละสายตาออกจากบริเวณนอกเครื่อง สิ่งนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งในภารกิจความเร็วสูงที่ต้องตัดสินใจภายในวินาทีเดียว เรดาร์ที่ใช้งานในปัจจุบันเป็นรุ่นที่ได้รับการปรับแต่งเพื่อการตรวจจับเครื่องบินและกำหนดเป้าหมายระยะไกล ซึ่งเพียงพอต่อการป้องกันประเทศทั่วบริเวณไทย การประสานงานระหว่างเครื่องบินหลายลำในฝูงสามารถส่งข้อมูลกลับมาสู่ศูนย์บัญชาการได้แบบเรียลไทม์ จึงทำให้การควบคุมทางอากาศมีความยืดหยุ่นสูงขึ้น การติดตั้งระบบบ่งชี้เป้าหมายด้วยเลเซอร์ภายนอกยังช่วยให้นักบินสามารถใช้ระเบิดนำวิถีแม่นยำกว่ารุ่นก่อนหลายเท่า ความคล่องตัวเป็นหนึ่งในคุณสมบัติเด่น เครื่องบินสามารถหมุนตัวแบบแคบได้ง่าย เนื่องจากโครงสร้างเบาและศูนย์ถ่วงออกแบบมาอย่างลงตัว นักบินยังสามารถบินในระดับความสูงต่ำเพื่อหลบเรดาร์ภาคพื้น และคงความเสถียรได้ดีแม้ในช่วงสภาพอากาศที่มีลมแรงการตอบสนองของคันบังคับเวลาเลี้ยวซ้ายหรือขวาทำงานทันทีโดยไม่มีอาการหน่วง เครื่องบินรุ่นนี้ได้รับเสียงชื่นชมจากนักบินว่าเป็นแบบที่ควบคุมง่ายแม้ในสภาวะความดันสูง เมื่อพูดถึงการบำรุงรักษา ประเทศไทยเลือกซื้อเครื่องบินที่ราคาไม่สูงเกินไปและสามารถซ่อมแซมได้ง่ายโดยใช้ทรัพยากรท้องถิ่น ส่วนประกอบต่างๆผลิตได้ง่ายกว่าแบบที่เป็นสตีล ล้ำยุค เนื่องจากเทคโนโลยีซับซ้อนมีต้นทุนบำรุงสูง หากเกิดความเสียหายการเปลี่ยนอะไหล่ก็ใช้เวลาไม่นาน ทีมช่างซ่อมมีการฝึกอบรมกับผู้ผลิตโดยตรง การถอดตรวจเช็คเครื่องยนต์ใช้เวลาไม่นาน ทำให้เครื่องบินพร้อมรบอยู่เสมอ ความพร้อมปฏิบัติการสูงนั้นสำคัญมากในยุคที่สถานการณ์อาจเปลี่ยนแปลงได้ทุกชั่วโมง ในเรื่องราคาเครื่องบินขับไล่แบบนี้มีราคาอยู่ประมาณ 20-30 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องขึ้นอยู่กับสเปครุ่นและอุปกรณ์เสริม เมื่อรวมค่าบำรุงค่าอะไหล่และระบบอาวุธราคาจะเพิ่มขึ้นตามแพ็กเกจแต่เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นยุคใหม่แบบสเตลราคานี้ถือว่าคุ้มค่ากว่าเกือบ 3-5 เท่าดังนั้นสำหรับประเทศที่ต้องบริหารงบประมาณด้านความมั่นคงอย่างพอดี ประเภทนี้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสม การรับชั่วโมงบินฝึกก็ทำได้ถูกกว่า ลดต้นทุนการฝึกนักบินรุ่นใหม่โดยรวม ค่าใช้จ่ายต่อ 1 ชั่วโมงบินอยู่ในระดับที่จับต้องได้ เมื่อเทียบกับเครื่องบินระดับไฮเอนด์ที่มีค่าบริหารจัดการหลายหมื่นดอลลาร์ต่อชั่วโมง เครื่องบินไทยรุ่นนี้มีค่าใช้จ่ายต่ำกว่า จึงทำให้สามารถฝึกบินได้บ่อยครั้งโดยไม่มีภาระด้านงบประมาณเพิ่มจนเกินไป การฝึกบ่อยทำให้นักบินมีความพร้อมตลอดเวลา ความพร้อมของนักบินคือหัวใจสำคัญที่ทำให้กองทัพแข็งแกร่ง เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาคหลายประเทศยังคงพึ่งพาเครื่องบินขับไล่ประเภทใกล้เคียงกัน มีทั้งเกาหลีใต้ฟิลิปปินส์และมาเลเซียที่ใช้เครื่องบินขับไล่น้ำหนักเบาเพราะตอบโจทย์ภารกิจจริง การเฝ้าระวังน่านฟ้าในเขตเศรษฐกิจพิเศษของไทยต้องใช้เครื่องบินที่สามารถบินได้เป็นเวลานาน และต้นทุนไม่สูงจนเกินไปเครื่องบินที่ประเทศไทยใช้ได้พิสูจน์ว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนในระยะยาว นอกจากนี้ยังมีข่าวเกี่ยวกับการพิจารณาอัปเกรดเป็นรุ่นใหม่หรือการพัฒนาอากาศยานร่วมกับพันธมิตรต่างชาติ ซึ่งอาจทำให้กองทัพไทยมีความทันสมัยขึ้นไปอีก การซื้ออาวุธในยุคปัจจุบันไม่ใช่แค่ซื้อฮาร์ดแวร์ แต่รวมไปถึงสัญญาบริการ support การฝึกอบรมและระบบข้อมูลที่อาจช่วยให้กองทัพเข้ากับสงครามยุคใหม่ที่เน้นข้อมูลข่าวกรองเป็นหลัก ประเทศไทยยังมีโครงการฝึกนักบินรุ่นใหม่ที่ช่วยให้กองทัพมีบุคลากรพร้อมใช้งาน ระบบจำลองการบินแบบใหม่ใช้ซอฟต์แวร์ยุคปัจจุบัน ทั้งหมดนี้ทำให้การฝึกสมจริงลดอุบัติเหตุเพิ่มประสบการณ์หลากหลายการลงทุนด้านบุคลากรคือการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กองทัพในระยะยาว ในภาพรวมแล้วเครื่องบินขับไล่แบบนี้เหมาะสมกับความต้องการของไทยอย่างยิ่ง ด้วยการผสมผสานระหว่างความคล่องตัว ราคาคุ้มค่าความสามารถในการโจมตีและลาดตระเวน ความง่ายในการบำรุงรักษาและระบบอาวุธที่รองรับภารกิจได้หลากหลาย ทำให้ยังมีบทบาทอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นทางอากาศ การฝึกร่วมกับต่างชาติการแสดงแสนยานุภาพ หรือการสนับสนุนภาคพื้นดินหากมีการปรับปรุงระบบอาวิโอนิกเพิ่ม เช่นเรดาร์ AESA ระบบติดต่อข้อมูลยุค 5G และระบบตรวจจับอินฟราเรดก็อาจทำให้เครื่องบินนี้สามารถใช้งานได้ยาวนานอีกหลายสิบปี มาถึงคำถามสำคัญความคุ้มค่าขององค์การลงทุนเป็นอย่างไร สำหรับประเทศไทยถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเพราะการเลือกจัดหาเครื่องบินที่ไม่แพงเกินจำเป็นทำให้ไม่กระทบต่อเศรษฐกิจ ค่าบำรุงไม่สูงทำงานได้จริงใช้ในหลายภารกิจนักบินรุ่นใหม่สามารถเรียนรู้การควบคุมได้เร็ว และยังใช้ฝึกการรบร่วมกับอากาศยานรุ่นใหม่กว่าได้อย่างราบรื่น ท้ายที่สุดแล้วโลกปัจจุบันไม่คาดเดาได้ภัยคุกคามมีหลายรูปแบบตั้งแต่โดรนติดอาวุธจรวดพื้นสู่พื้นไปจนถึงสงครามไซเบอร์การมีระบบป้องกันประเทศที่พร้อมเสมอจึงเป็นสิ่งจำเป็น เครื่องบินขับไล่เหล่านี้ยังคงเป็นแกนกลางด้านยุทธการทางอากาศของไทย แม้อนาคตอาจมีการพิจารณาจัดหาเครื่องบินรุ่นที่ทันสมัยกว่า เช่นรุ่นเรดาร์ขั้นสูงแต่เครื่องบินที่รีวิวชิ้นนี้ยังคงตอบโจทย์ยุคปัจจุบันได้ดีเยี่ยม ขอบคุณที่รับชมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Raftar Motor แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป